สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มาจ้ะขยับเข้ามาใกล้ๆ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ออกไป อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ ก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งตัวเลขสวยๆ คุณจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์แห่งชาติ ศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือหลายๆคนอะรอ จันทร์พุธศุกร์ <laughs> ซุมเจ้าขอหูอยู่ดอกว่าซุมเจ้าถาลาวพัฒนา ถ้าถูกมันนี่ขอให้ลาวพัฒนาอีกเด้อนะคะ สำหรับสายด่วนของแอดใต้ฟ้า ไม่รอรีและไม่รีรอได้ปุ๊บพี่เป้ก็เอามาอัปเดตให้กับทุกๆคนทันทีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนช่วยกันนะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิป คุณอยากดูตัวเลขของอาจารย์ท่านไหน แอดท่านไหน คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปพี่เป้จัดให้ พี่เป้รู้ ช่วยไหนวะข้ารู้ข้าเห็นข้าสัมผัสได้ข้ารู้ เรื่องตัวเลขนี่ถนัดนัก <laughs> ที่บอกว่าเรื่องตัวเลขนี่ถนัดนักนะมาได้เข้ามาใกล้ๆมื้อนี้นะ พิเศษนำที่เอาฮานอยของแอดใต้ฟ้าให้นำวันนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็มีทั้งลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้ามาฝาก ซึ่ง สวยมากตัวเลขสวยมากโอ้ย เจ้าสมาลีลาเทสิเว้าก็เว้าบ่เว้าจักเถื่อผู้เราคนว่าจังซี่ อย่าอย่าหูเด้อหูเด้อขอหูอยู่เด้อ <laughs> ซุมเจ้าจมมามามาแนบเข้ามาใกล้ๆ เอาเอาทั้งสองเลยเนาะเอาทั้งลาวเอาทั้งน้อยแต่จะไปดูลาวแล้วก็ดูน้อยก่อนสำหรับแอดใต้ฝานะคะทุกคนค่ะตัวเลขกับแคนแคนนึกกันนะเออสำหรับฮานอยนะคะ ฮานอยของแอดใต้ฟ้าวันนี้สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเอามาฝากเน้นย้ำว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปเราไปกันที่ฮานอยของแอดใต้ฟ้าก่อนเลย สามนอยนะคะสามนอยของแอดใต้ฟ้าเด่นสามวิ่งสามลูดสาม ตามนี่ตามนี่ เด่นสามวิ่งสามลูดสาม สามศูนย์สามสองสามห้าและสามหก สามศูนย์ สามสอง สามห้าและสามหกฮานอยของแอดใต้ฟ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนสาธุ เปล่าเด้อบัดนี้ และตามมาติดๆคือลาวพัฒนามีฮานอยแล้วก็ต้องมีลาวพัฒนาสำหรับแอดใต้ฟ้า ลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้านะคะทุกคนค่ะ วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าและเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า และเจ็ดเก้า ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน สำหรับ ฮานอยและก็ลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้า มักบ่ มักบ่มักของไผซื้อของผู้นั่นเด้อพี่น้อง และ ขออนุญาตมัดรวมของ แอดมะยมแดงนะจ๊ะ สำหรับ แอดมะยมแดงก็มีเหมือนกันนะ สุดเจ้าต้องขึ้นอย่างหลายข่อยอยากให้มันฮอดแปดนาทีข่อยก็เลยเอาของผู้นั่นเอาของผู้นี้มามัดรวมกัน <laughs> ข่อยก็เลยเอาของผู้นั่นเอาของผู้นี้มามัดรวมกันพี่น้อง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนั้นของแอดมะยมแดงก็มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็มีทั้ง แล้วก็มีทั้งฮานอยเหมือนกันแต่ของแอดมะยมแดงเดี๋ยวพี่เป้เอาลาวพัฒนามาฝากเนาะ อืมของแอดมะยมแดงนำโชคนะคะสำหรับลาวพัฒนา ให้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ตามนี้ค่ะ แอดมะยมแดงนำโชคลาวพัฒนาเด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์และสี่หนึ่ง เอ้ามันคือขุลุยปุดมาสี่หนึ่งว่ะ <laughs> สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์สี่หนึ่งชุดสามตัวศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์สี่หนึ่งนะคะสำหรับลาวพัฒนาของแอดมะยมแดงนำโชคสาธุ มื้อนี้เขาสิซื้อได้หยังกันแหละหึ ได้หรือยังเอาอยู่ดีซุ้มเจ้าได้กันหรือยังอันนี้ได้เลขได้เบอร์กันหรือยัง ลาวพัฒนา มื้อนี้มันคือบ่ค่อยตรงกันเลยวะ มื้อนี้มันคือกระจัดกระจายเลยล่ะพี่น้องเลขนะมันคือบ่ค่อยตรงกันเลยล่ะแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านะ เอ้ามักเลขใดซื้อเลขนั่นให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้หมานไผมักตัวใดก็ซื้อ ซื้อซื้อซื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อแบบขำๆซื้อแบบว่า อัน พอรุ่นนะคะซื้อแบบว่าพอรุ่นแหละรุ่นอะไรกัน เนาะ อัน จะชวนจังไดวะ ซื้อหยังก็มีแต่เสียดเสียดไปก็เสียดมาเสียดหน้าเสียดหลัง เสียดอยู่หั่นแหละเออถ้ามันออกไกลๆก็สิบ่ว่าหยังเด้ซื้อหนึ่งก็ออกสองแบบนี้นะ ไปออกเจ็ดออกแปดผู้ก็บ่ได้เด้ ออกแบบเสียดๆใกล้ๆแบบให้เฮาเจ็บใจซื่อๆนี่พี่น้อง โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปหน้านะจ๊ะพี่เป้มาลง สายด่วนหลบอั้น อันนี้เนี่ยเป็นของพี่เป้เองสายด่วนหลบอั้นเป็นของพี่เป้เองเดี๋ยวพี่เป้นำสายด่วนหลบอั้นมาฝากก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่า มันจะมาอะไรเนาะกับหวยสัญจรร้อยเอ็ด เราไม่ต้องเข็ด ดุดไปคือแมงกุจี <laughs> ดุดไปคือแมงกุจีนี่พี่น้องเอ่ย เลขสัญจรเนาะอะ ถ้าในถ้าถามจริงๆอ่ะชอบเลขเบิ้ลเลขหาม ก็ได้ที่ชื่ออย่างเนาะได้ที่ชื่ออย่าง อันก็หลายหลาย แปดนาทีหรือยังวะ <laughs> คือมาเหิงแท้ของก็บ่จักแน่สิเว้า บ่ได้เตรียมสคริปต์บ่ได้คืดควงเบ้ามาก็เว้าบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับสายด่วนหลบอั้นของพี่เป้เองนะจ๊ะคือแบบว่า ชอบเป็นเลขที่ชอบเท่านั้นขอให้ทุกคนโชคดีลาวพัฒนาวันนี้กับแอดใต้ฟ้าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย